สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การนำเสนองาน การประเมินรางวัลทรงคุณค่า ประเภทบุคคลยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน นาง Kitaya Sriri เกิดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2506 ปัจจุบันอายุ 50 ปี สังกัดโรงเรียนภัทรบพิตร อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ รับหน้าที่ครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษหลัก รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 28 ปี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง วิชาเอกภาษาอังกฤษ จากวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาโท สาขาหลักสูตรการสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นวัตกรรมที่นำเสนอ เรื่อง การวิจัยการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษบนเว็บไซต์ โดยใช้ภาพการ์ตูน เพื่อพัฒนาทักษะความเข้าใจในการอ่าน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2556 การวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อหาประสิทธิภาพของสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษบนเว็บไซต์ ที่สร้างขึ้นให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน 80/80 2. เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการอ่านโดยใช้ภาพการ์ตูนก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้สื่อนวัตกรรมการสอนบนเว็บไซต์ โดยให้มีมาตรฐาน 80/80 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนต่อการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนบนเว็บไซต์ โดยใช้ภาพการ์ตูน ทั้งนี้เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาประกอบด้วย นวัตกรรมการสอนบนเว็บไซต์ แบบทดสอบวัดความเข้าใจในการอ่านเรื่องการ์ตูน แบบสอบถามวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ หาค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เว็บไซต์ krupu.com พัฒนาด้วยการใช้เทคนิคแบบเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อเพิ่มพูนความเข้าใจในการอ่าน และความคงทนในการเรียนรู้ krupu.com เริ่มต้นมาจากการพัฒนาเว็บไซต์เบื้องต้นด้วยภาษา HTML โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ฝึกให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้และทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเปิดกว้าง โดยไม่มีการจำกัดขอบเขต จุดมุ่งหมายแรกเริ่มของเว็บไซต์ krupu.com 1. แก้ไขปัญหาการสอนซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่ขาดเรียน และไม่สามารถเข้าเรียนในห้องได้ตามปกติ 2. เพื่อใช้แก้ปัญหานักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ไม่ผ่านเกณฑ์ 3. เพื่อพัฒนาต่อยอดการเรียนวิชาภาษาอังกฤษตามเอกัตภาพของผู้เรียนเป็นรายบุคคลอย่างมีความสุข และ 4. เพื่อใช้เป็นประตูพื้นที่เสรีเปิดกว้างให้ผู้เรียนสามารถนำเสนอสิ่งที่ผู้เรียนสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ krupu.com ในวันวานที่ผ่านมา เน้นความเรียบง่ายไม่ซับซ้อน จัดเว็บไซต์ให้สวยงามและเข้าถึงผู้เรียนได้ทุกกลุ่ม ทุกวัย และนอกจากนั้นบุคคลทั่วไปยังสามารถเข้ามาศึกษาข้อมูลได้ จุดเด่นของ krupu.com 1. สะดวก ง่ายต่อผู้ใช้บริการ 2. มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีการประเมินความพึงพอใจ เพื่อปรับปรุงผลการให้บริการให้ดีอยู่เสมอ 3. การเชื่อมต่อเครือข่ายในรูปแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กสามารถที่จะเชื่อมต่อเข้าถึงผู้เรียนได้ทุกรูปแบบ และ 4. สื่อที่นำเสนอนั้นเกิดจากกระบวนการพัฒนาของผู้เรียนในการคิด ในการเขียน บทละครต่างๆ โดยผู้เรียนเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด เครือข่ายของ krupu.com นอกจากจะมีสื่อบนเว็บไซต์ youtube.com แล้ว ยังมีเครือข่ายต่างๆ มากมาย อาทิเช่น สื่อในโครงการทรูปลูกปัญญา เป็นต้น ต่อมาเราจะพูดถึง www.krupu.com/homework เป็นส่วนต่อขยายจาก www.krupu.com การเรียนรู้บนโลกออนไลน์นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการให้ข้อมูลที่ถูกต้องและการตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้อง จึงทำให้เกิด www.krupu.com/homework ขึ้นมา เพื่อให้คำปรึกษาในเรื่องการเรียน และ Homework Clinic จะเป็นที่สำหรับนักเรียนในการตั้งคำถาม และแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งที่ได้เรียนในห้อง และครูผู้สอนจะตอบความคิดเห็นเหล่านั้นด้วยตัวของท่านเอง ตัวอย่างบทเรียนการ์ตูนบนเว็บไซต์ krupu.com/homework ได้แก่ บทเรียนบนเว็บไซต์ Web-based Instruction for Grade 11 Students Reading Cartoon Introduction เป็นบทเรียนเริ่มต้นสำหรับผู้เรียนที่จะเรียนรู้หลักการอ่านการ์ตูน และตัวอย่างการแสดงความคิดเห็นของผู้เรียนบนเว็บไซต์ การสอนโดยใช้เว็บไซต์หรือ Web-based Instruction เพื่ออะไร 1. เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้เรียนก้าวทันเทคโนโลยี 2. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการค้นคว้านอกห้องเรียน 3. เปิดกว้างให้ผู้เรียนมีโอกาสในการศึกษาค้นหาความรู้ ทบทวนความรู้ตนเองผ่านเว็บไซต์ 4. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์ในการเรียนรู้อยู่เสมอ และ 5. สนับสนุนให้ผู้เรียนแสดงออกด้วยการแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งที่ได้เรียน โดยไม่มีความเขินอาย เว็บไซต์ krupu.com ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2550 เพื่อประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และใช้เป็นฐานรองรับการวิจัยในชั้นเรียน และสุดท้ายเพื่อขยายผลต่อยอดในปีการศึกษาถัดไป ผลงาน www.krupu.com ได้รับรางวัลครูไทยหัวใจ ICT จาก Microsoft Innovative Teacher ในปี 2011 รับรางวัลเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2554 ณ กระทรวงศึกษาธิการ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสำหรับการสร้างสรรค์ผลงานเพื่อการเรียนรู้ในด้านวิชาภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นได้มีการพัฒนาเว็บไซต์ต่อเป็น www.krupu.com/smidu เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ขยายให้เป็นคลังบทเรียนออนไลน์ ให้ผู้เรียนศึกษานอกห้องเรียน และเปิดกว้างให้ผู้เรียนมีโอกาสในการแสดงความคิดเห็นต่อการเรียนเพิ่มขึ้น รางวัลรองรับการประกวดที่ได้รับ คือ รางวัลเว็บไซต์ที่มีสื่อการเรียนการสอนแบบอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ หรือ OBEC Web Media รางวัลนี้ได้รับเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2555 เป็นรางวัลที่มอบโดยนายชินภัทร ภูมิรัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากการนำเว็บไซต์ krupu.com/homework เข้ามาประยุกต์ใช้กับผู้เรียน พบความแตกต่างดังนี้ ผลทดสอบทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด โดยผลทดสอบหลังเรียนนั้นมีค่าคะแนนสูงขึ้น www.krupu.com/homework นั้นเป็นส่วนต่อยอดมาจาก www.krupu.com/smidu และยังได้รับรางวัลชนะเลิศ Thailand Social Media Awards ในปี 2013 และยังขยายช่องทางการรับส่งการบ้านเพิ่มให้นักเรียนเกิดความสะดวกสบาย และเกิดความกระตือรือร้นต่อการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น ใช้เป็นคลังออนไลน์ในการเรียนรู้นอกห้องเรียนได้อีกด้วย และยังเป็นการเพิ่มโอกาสให้ผู้เรียน และลดความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียนด้วย จากการประยุกต์ใช้เว็บไซต์ krupu.com/homework กับนักเรียน พบกราฟแสดงผลคะแนนรวมเฉลี่ยของนักเรียนชั้น ม.5 ปีการศึกษา 2555 สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รางวัลล่าสุด รางวัลชนะเลิศด้าน IT Blog ครั้งที่ 4 ปี 2013 สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแนะนำการใช้งานบทเรียนออนไลน์ www.krupu.com/homework แล้วรอสักครู่เราจะพบกับเว็บไซต์ krupu.com/homework ซึ่งเป็นเว็บไซต์การเรียนรู้ภาษาอังกฤษและส่งการบ้านของนักเรียน ในภาพรวมของเว็บไซต์นั้นด้านบนจะประกอบไปด้วยเมนูต่างๆ ดังต่อไปนี้ About Us Ancient Zone Examination Lesson Self Study Homework Clinic และ Teen Classroom ซึ่งเป็นส่วนเมนูที่ผู้เรียนสามารถใช้ส่งการบ้านติดต่อกับครูผู้สอนได้ และในภาพรวมของเนื้อหานั้นก็จะพบว่ามีเมนูต่างๆ อยู่ทางขวามือ ซึ่งเป็นเมนูที่จำเป็นสำหรับการใช้งานสำหรับนักเรียน เช่น คู่มือการใช้งานเว็บไซต์ และมีส่วนของการส่งการบ้าน และนักเรียนยังสามารถตรวจสอบเวลาเรียนตรงนี้ได้อีกด้วย อีกทั้งยังเป็นช่องทางให้กับผู้ปกครองสามารถตรวจสอบเวลาเรียน สำหรับในส่วนของการตรวจสอบคะแนนเก็บนั้น จะเห็นได้เฉพาะนักเรียนเท่านั้น จึงมั่นใจได้ว่านักเรียนจะไม่เปิดเผยคะแนนของตัวเองให้กับคนอื่นเห็นเป็นแน่นอน ในส่วนของ Lesson นั้นจะประกอบไปด้วยบทเรียนต่างๆ ดังต่อไปนี้ เช่น บทเรียน Reading Cartoon Introduction เมื่อคลิกจะเข้าสู่หน้าของบทเรียน จะเป็นภาพตัวแทนหน้าปกของบทเรียนนั้นๆ ให้คลิกที่ภาพเหล่านั้น และจะเปิดหน้าบทเรียนบนเว็บไซต์ขึ้นมา ตัวอย่างบทเรียนนี้คือ Reading Cartoon Introduction ที่ผู้เรียนจะต้องทำการเรียนบนเว็บไซต์ ซึ่งเป็นเนื้อหาการสอนในรูปแบบการ์ตูน การโหลดเนื้อหาจำเป็นอย่างยิ่งที่โปรแกรมนั้นจะต้องใช้ Adobe Flash Player เพราะฉะนั้นแล้วเครื่องที่ติดตั้ง Flash จึงจะสามารถเปิดใช้งานได้ ผู้เรียนสามารถอ่านคำแนะนำและกด Next เพื่อศึกษาเนื้อหาต่อไปได้เรื่อยๆ และนอกจากนั้นแล้วในบทเรียนยังมีแบบทดสอบให้ฝึกทำอีกด้วย ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยหรือต้องการแสดงความคิดเห็นใดๆเพิ่มเติม ผู้เรียนสามารถติดต่อกับครูผู้สอนได้ และครูผู้สอนนั้นก็สามารถตอบกลับหรือแสดงความคิดเห็นกับผู้เรียนได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นการแสดงความคิดเห็นดังต่อไปนี้ ต่อมาเราจะพูดถึงเว็บไซต์ krupu.com/homework ในส่วนของการเรียนรู้ด้วยตนเอง Self Study ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนห้องม.5/1 จะส่งงานโดยวิธีการโพสต์คอมเมนต์โดยการศึกษาเนื้อหาบทเรียนที่ครูผู้สอนนั้นโพสต์ไว้บนเว็บไซต์ ผู้เรียนสามารถที่จะศึกษาเนื้อหาทำความเข้าใจและทำตัวอย่างได้ด้วยตนเอง หลังจากนั้นจะต้องแสดงความคิดเห็นหรือส่งการบ้านผ่านช่องทางที่กำหนดไว้ให้ ณ ตอนนี้มีทั้งหมด 27 ความคิดเห็น ซึ่งการแสดงความคิดเห็นนั้นสามารถแสดงได้ที่ท้ายเมนูหรือด้านล่างสุดของเว็บไซต์ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ เมื่อผู้เรียนแสดงความคิดเห็นแล้ว ให้กดปุ่ม Post Comment คอมเมนต์จะไปปรากฏให้กับครูผู้สอนทันที และครูผู้สอนจะเป็นผู้อนุมัติคอมเมนต์ให้แสดงบนหน้าเว็บไซต์ต่อไป อันดับถัดมา เราจะพูดถึงในส่วนของการเรียนรู้ด้วยตนเองแบบที่ 2 ก็คือการส่งการบ้าน ซึ่งผู้เรียนสามารถที่จะติดตามงานและส่งงานได้จากช่องทางดังต่อไปนี้ โดยเราจะแยกเอาไว้เป็นห้องม.5/1 ไปจนถึงห้องม.5/6 ซึ่งแต่ละชั้นสามารถคลิกได้ที่รูปของตนเอง ซึ่งจะมีการระบุไว้ว่าเป็นของห้องใด และการบ้านจะถูกโพสต์เอาไว้ ผู้เรียนสามารถที่จะติดตามการบ้านย้อนหลัง และสามารถส่งงานได้ทันเวลาที่กำหนด เมนูการเรียนรู้ด้วยตนเองต่อมา คือการใช้ Mind Mapping ผู้เรียนสามารถติดตามเนื้อหา ส่งงาน อัปโหลดรูปภาพ หรือดาวน์โหลดเนื้อหาไปทำที่บ้านได้ หรือใช้เวลาว่างในห้องสมุด เพื่อเขียน Mind Map ประกอบการเรียนรู้ ซึ่งในส่วนนี้จะช่วยพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดทักษะ ฟัง พูด อ่าน และเขียนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบ หากมีข้อสงสัยประการใด ผู้เรียนสามารถคลิกดูที่คู่มือการใช้งานเว็บไซต์ได้ ทั้งนี้สามารถคลิกดูในแบบเต็มหน้าและแบบเต็มหน้าจอได้เมื่อผู้เรียนศึกษาคู่มือจนเข้าใจแล้ว ผู้เรียนสามารถที่จะกลับไปใช้งานเว็บไซต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ในข้อมูลนี้จะประกอบไปด้วยขั้นตอนและแนวคิดต่างๆของเว็บไซต์ว่าประกอบไปด้วยสิ่งใดบ้าง